ทางด้านของ Mercedes ในรอบซ้อมที่ 1 เหมือนจะยังปรับตัวกันอยู่ครับ ไม่มีใครติดท็อป 5 เลย แต่ต่อมาในรอบที่ 2 จอร์จ รัสเซลทำผลงานได้ดีขึ้นมาติดท็อป 3 แสดงให้เห็นว่ารถ Mercedes อาจจะเป็นม้ามืด ท้าชิงอันดับกับ McLaren และ Red Bull ได้ในสนามนี้ครับ โดยจอร์จได้ให้สัมภาษณ์ว่า เขาพอใจและสนุกกับการขับที่สนามนี้ในรอบซ้อมที่ 2 แม้จะมีความกังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับรถ เรื่องการขับระยะยาวๆหลายรอบในสนาม ยังทำความเร็วได้ไม่ค่อยดี และต้องตรวจสอบแก้ไขเพิ่มในส่วนนี้ครับ ส่วนทางด้าน rookie อย่างคิมิแอนโตเนลีบอกว่าเขามีแนวทางการขับและการตั้งค่ารถที่แตกต่างอย่างชัดเจนกับจอร์จเลยครับ แม้รถ W16 ของเขาจะมีปัญหาช่วงล่างทำให้รถเด้งในรอบซ้อมที่ 1 แต่ในรอบซ้อมที่ 2 เหมือนจะดีขึ้นมากครับ เจ้าตัวยังบอกอีกว่ามองเห็นปัญหาแล้วว่าต้องแก้ตรงไหน เมื่อดูข้อมูลของเขาเปรียบเทียบกับจอร์จเขามั่นใจการขับระยะยาวในสนามมากกว่าครับ และจะทำการปรับหาสมดุลให้ได้ก่อนวันแข่งครับ มาต่อกันที่ Aston Martin ครับ ดูเหมือนจะมีปัญหาทั้งสองคันเลยครับ โดยที่คันแรกเฟอร์นันโด อลอนโซทำเวลาดีในรอบซ้อมที่ 1 และที่ 2 แต่รถยังมีปัญหาด้านการควบคุมอยู่ จึงต้องมีการเอารถออกไปปรับแก้ครับ เจ้าตัวค่อนข้างหงุดหงิดเล็กน้อยครับ กับปัญหาการจราจรติดขัดใน pit lane แลนซ์ สโตรลนักขับอีกคนของทีมบอกว่า แม้รถจะมีปัญหาแต่เขามั่นใจว่าทีมจะปรับแก้ได้ทันครับ โดยที่รถของเขาในช่วงซ้อมมีอาการเด้ง จึงต้องเอารถออกเพื่อเปลี่ยนเบาะใหม่ครับทำให้เจ้าตัวเสียเวลาซ้อมพอสมควร แล้วถึงแม้เขาจะจบรอบซ้อมที่ 1 และที่ 2 ด้วยอันดับ 12 และ 16 ก็ตาม แต่เขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าเขามั่นใจในความเร็วของรถว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคแล้วครับสำหรับทีม Haas นะครับ ในวันซ้อมได้ให้โอกาสกับนักขับสำรองของทีมอย่างเรียว ฮิราคาวะ ได้มาลงขับแทนเอสเตบันโอคอนในรอบซ้อมที่ 1 ครับ แม้ออกไปเพียงแป๊บเดียวจะมีจังหวะรถเสียหลักลงไปบ่อกรวด แต่ก็กลับมาได้โดยรถไม่เสียหายและขับจนได้ 23 รอบจึงเปลี่ยนกลับมาให้โอคอนขับครับ ทีมบอกว่าเขาช่วยให้ทีมได้ข้อมูลที่ต้องการดีมากๆ ในรอบซ้อมเกี่ยวกับเรื่องยางและเบรกครับ ส่วน rookie ของทีมอย่างโอลิเวอร์แบร์แมนทำได้ดีครับในรอบซ้อมที่ 1 รถตอบสนองดีทำความเร็วได้ แต่เจ้าตัวผิดหวังกับรอบซ้อมที่ 2 ครับ ที่สมรรถนะของรถลดลงไปมาก และมีจังหวะน่าหวาดเสียว รถเสียหลักลงบ่อกรวดเกือบไปชนกับที่กั้น แต่ก็รอดมาได้ โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่ารถมีปัญหาเรื่องสมดุลในโค้งความเร็วสูงครับ